นี่ปลาที่เตรียมนะครับ เตรียมจะแกง อันนี้ก็มารังสรรค์เมนูน้ำยาขนมจีนครับไฟ ร้อนดีครับเตา ดูโอ้โห เนี่ยพ่อครัวครับ พ่อบ้านพ่อเรือนนะครับผมออกตุ้งติ้งหน่อยไว้หน่อยเลย <laughs> โอ้ยคัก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  สูตรนี้คือสูตร ดูเทคนิคการขูดกระต่ายนะครับผม กระต่ายแบบโบราณนะครับกะทิ กะทิครับ นี่เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนนะครับผม
อ๋อมีความยาว
ยุคสมัยครับผม ไม่ใช่ยุคคุณรัสตรีนะครับตอนนี้
เร็ววันนั้นตี 2ยังติดลูกปูอยู่เลย
คุณรัสตรีช่วงนี้ก็อาจจะทำกับข้าวไม่เป็นนะครับ ต้องใช้สุภาพบุรุษทำนะครับ นี่ฮะก็ อาจจะออกตุ้งติ้งหน่อยนะครับ ขันน้ำกะทินะครับผม ขันอันนี้อะไรหางหรือหัว
หางกะทิ นู่หัว
นี่หางกะทินี่หัวกะทิครับผมขันเสร็จ นี่ปลาที่เตรียมนะครับ เตรียมจะแกง วันนี้ก็มารังสรรค์เมนูน้ำยาขนมจีนครับกะทิ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
หางกะทิค่ะต้องพูดเพราะๆใช่ไหม ตัดออกได้ไหมเมื่อกี้
แกงปลารวมครับผม ใส่กะทินะครับแซ่บๆ
ปลาเยอะ
ใช้ภาชนะเยอะ ทำเองแบบง่ายๆผมกระต่ายกะทิขูดเองครับรังสรรค์เอง กับเตรียมอุปกรณ์นะครับผม นี่ก็เตรียมไฟนะครับ เตาแบบบ้านๆนะครับผม ใช้ไม้ฟืน ทำกินแบบง่ายๆนะครับ
เจริญเหรอ ไปลาก ปลามา
คั่วเครื่องแกงก่อนนะครับผมใส่กะทิเข้าไปนิดนึง
ใช่ไหมกลัวเด็กกินไม่ได้
คั่วเครื่องแกงให้หอมก่อน คั่วเครื่องแกงกันครับผม คั่วเครื่องแกงกะปินะครับผมกะปิก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับคั่วให้มันหอมสักนิดนึง ไฟ
หืม
ร้อนดีครับเตา ลุกโอ้โห หม้อกับโมโหพี่น้องเอ้ยเดือดอยู่บุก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 อยู่ แห้งหรือยังใกล้หอมหรือยัง
อืม เนี่ยใส่น้ำแล้วนะ
ให้มันนิดนึงนิดนึง นิดนึง เพราะว่าให้เครื่องแกงมันออกไหม้นิดนึงจะได้หอม เริ่มหอมแล้วครับผมเริ่มส่งกลิ่นแล้วนะครับ เริ่มหอมนี่คือเริ่มไหม้นะครับ
ไม่แล้วครับไม่เหลือนะครับ
อ่ะใส่เลย หอมแล้ว จวดพี่น้องเลย ปรุงรสครับผม แซ่บนัวครับสูตรนี้ เพิ่มความนัวครับ
เอาเลย
ตามด้วยเกลือนะครับผม ใส่เกลือเข้าไปให้เค็มปลาแรมนะครับ รสชาติแซ่บๆ ตามด้วยน้ำตาลนะครับผม ใส่ปลาเลยนะครับผมรสชาติกลมๆ โอ้ยแซ่บพี่น้องเลย ชิมน้ำนะครับเดี๋ยวก็ชิมอีกรอบนึงนะครับ ปลาสดๆนะครับผม หลากหลายชนิดครับ ใช้มือเลยครับผม
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
เทบึ้มลงเลย เป็นตะกินพี่น้องเลย เน้นปลานะครับผม ปลาเกือบ2 โล วันนี้ไปลากอวนมานะครับผม ไม่ได้ถ่ายทำการลากอวนครับผมเพราะว่าคลิปมันก็ลงบ่อยแล้วครับกลัว FC เบื่อนะครับผม
ใส่ให้หอย
นี่ครับนายพรานวันนี้เขาก็รอกินอยู่นะครับผม เนี่ยพ่อครัวครับ พ่อบ้านพ่อเรือนนะครับผมออกตุ้งติ้งหน่อยไว้หน่อยเลย <laughs> ชิมไหม ไม่พอเราใส่ปลาเข้าไปมันจะหวานเนื้อปลา
แล้วนี่ใส่น้ำกะทิ
ตบท้ายด้วยหัวกะทินะครับผม ตามด้วยใบมะกรูด เพิ่มความหอมพี่น้องเอ้ย
อืม
เนี่ยครับผม บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับบรรยากาศช่วงเย็น พระอาทิตย์ก็ ลับแล้วครับผม ได้ที่แล้วครับผม แซ่บพี่น้องเอ้ย
ส้มหยอดมะพร้าว
เอายกเลย
ละผ้านี่
เอาครับ กินขนมจีนนะครับผม โอ้ยปลาพี่น้องเลย น้ำยาขนมจีนปลาสดครับสดๆจากทะเลนะครับผม โอ้ยคัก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  สูตรนี้คือสูตรนี่ครับปลาทรายนะครับผม ลากอวนแบบสดๆเลยครับผม โอ้เป็นตะกินพี่น้องไง หอมหุยครับ หอมครับ ถึงกะทินะครับผม มาครับกินขนมจีนครับผม โอ้คักพี่น้องเลย
เป็นว่าได้จริงไหม หากันไม่รู้ไม่จริงไหมไม่รู้พี่ว่าจริงพี่ว่า
ก็อร่อยเลยนะ
ดูนะ นี่ ยังลงแล้ว
ดูปลาทรายครับผม สดๆเลย จากเลครับผม
ขนมจีน
ยอด ครับแซ่บร้อยอีหลีครับผมสุดยอดยอดเมนู
ต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล
ใช้ได้ครับสูตรนี้ ใช้ปลาแบบเป็นตัวเลยนะครับผมไม่ใช่ปลาป่น
เอาอีกไหมเดี๋ยวรออันใหม่นะ
ผักครับผม เด็ดจากตรงนี้เลย
พี่รออันใหม่นะ
อุ้ย
เอาเลยเลยย
เกินไป
กเข่งเลยยกเข่งเลย
พี่รออันใหม่นะ
ได้เต่าก็ให้แม่ซื้อผักมาอีก
อร่อยครับผม
ผักหมดแล้ว
ยิ่งได้ผักตัวนี้ยิ่งสุดยอดเลยครับผม อร่อยอร่อยครับผม
เผ็ด
เพื่อน FC ตามได้ครับผมสูตรนี้ ปลาทรายครับผม รวมปลา กินกับผักสดๆนี้โห เข้ากันเลยครับผม อันนี้คือล้างเรียบร้อยนะครับผมเอาน้ำฉีดแล้วครับเรียบร้อย ครับมันนะ
รถเต็มคัน
ยอดครับอร่อย กินกับนายพรานนะครับผม มือปืนครับ มือล่าชะโด ดำน้ำเลก็สุดยอดครับ เดี๋ยววันไหนได้หมึกเดี๋ยวจัดเมนูครับผม หมึกยักษ์ หรือหมึกกระดอง
เดี๋ยว เส้นยังมา
เต่ากินได้ไงวะ
อะไร
ไม่อิ่มอ่ะ
อร่อยครับผม ยอด
นี่ครับมั้ง กินไหม กินนะโอเค
ถ้วยที่สองครับผม นี่ครับ ข้างหลังมีส้มตำนะครับผม ส้มตำปูครับผม ใส่ไก่ยอครับโอ้แซ่บๆแต่ตอนนี้ ขนมจีนครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วยกินเที่ยวตามสุดใจนะครับผมขอกินขนมจีนก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับหยิบขนมจีนอ๋อ จ่อยัง
พ่อครับ
ครับผม
เหมือนเพื่อนพ่อนี่เนี่ย
พอแล้ว กินไม่หมดครับ
ก็เป็นการประมวลภาพอยากให้เพื่อน FC ได้รับได้ชมนะครับ เพราะว่า วันนั้นก็ไปถ่ายทำก็ พา ญาติไปเล่นน้ำเลนะครับ ไปเล่นน้ำทะเลก็ไปหาปูหาปลากันครับผม วันนั้นก็ถือว่าได้ครับได้มา
ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ปลาไหมครับผม เดี๋ยวพาเพื่อน FC ลงไปดูนะครับ มาลุ้นกันครับผมว่าได้ไหม เดิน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 นี่นะ
ทางกับข้าวก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผม
ดูว่ามีปลาไหมครับผมวันนี้
ปลาก็หลากหลายชนิดครับ
บรรยากาศเงียบๆนะครับผม
ว่าเราจะได้อะไรบางทีก็ได้ปูได้ปลาทราย ได้ปลาเล็กโคนก็
นะครับนักแสดงครับผม
ปลาเล็กปลาน้อยครับ
นายพรานครับผม
ตัวเล็กๆมากเราก็ไม่เอานะครับเอาตัวไซส์ขนาดพอดีปลาทรายก็ได้ตัวก็เท่าๆกับนิ้วโป้งมือนะครับผมก็
นางเอกของช่องนะครับ ปลาเงียบปลาเงียบครับผม
เอามารังสรรค์ ทำกับข้าวนะทำทอดแกงพริก
ปลาไม่วิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
วันนั้นก็ทำน้ำยาขนมจีนกินก็ถือว่าอร่อยนะครับผม
ที่เอาขึ้น
ถ้าชอบสูตรนั้นก็
เยอะเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายเพื่อน FC
ลองดูครับ ก็ถือว่าเปลี่ยนรสชาติครับผมก็ถือว่าอร่อยครับ
เพราะว่า ผมก็ต้องลากอวนนะครับผม
แกงแบบเป็นตัวครับ แกงกะทิ
จังหวะกำลังลากอวนพอดีครับ
เราจะกินกับข้าวหรือกินกับขนมจีนก็ได้นะครับผมก็มันก็สูตรเดียวกันแต่
ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อน FC ได้ดูนะครับผม ก็ถือวันนี้ ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับปลา
วันนั้นก็ทำแบบกินกับขนมจีนก็อร่อยครับ
นี้ว่าจะลากให้เพื่อน FC ได้ดูก็
ขนมจีนก็หมดหลายเข่งครับวันนั้นทำก็ถือว่า
รู้
ทุกคนก็ว่าอร่อยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
สึกปลาจะเงียบครับผม ปลาไม่รู้หายไปไหนหมดแล้วครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
วู้ เก็บ เก็บเก็บ
ปิดนะมันไม่ได้กินหรอก
<laughs>